สวัสดีครับชื่อวัดนะครับวันนี้ วัดก็จะมารีวิวครีมที่ใช้ตอนนี้รู้สึกว่าพอใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าเนี่ยสิวก็ลดน้อยลงสิวตันน้อยลงแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่ากระจ่างใสขอบตาขอบตาดำๆตอนนี้ก็ไม่แทบจะไม่เหลือความดำให้เห็นเลยนะฮะก็จะมีแค่ลูกตาในตาที่สีดำกับสีขาวนอกก็ดูสิครับ ก็จะเป็นสีผิวปกติทั่วไปไม่มีความดำเลยก็วันนี้ก็จะมาแนะนำของเล่นให้ดูนิดนึงว่ามีตัวเป็นตอนนี้ก็ Queen Care กำลังมาแรงเลยทุกคน ต้องต้องลองจริงนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วครีมนี้มีประสิทธิภาพเห็นผลจริงๆจากเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวเองนี่อ่ะวันนี้จะเอาเอามาให้ดูนี่คือครีมที่ใช้จากคือครีมที่ใช้จริงๆเลยนะครับเพราะว่าว่าเป็นคนใช้ครีมเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนครีมบ่อยมากแต่ว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าเออ stop แล้วหยุดแล้วหยุดกับคนนี้จริงๆรักจริงๆเลยยี่ห้อ Queen Care เนี่ยรู้สึกว่ารักจริงๆมากเลยก็ตัวแรกนะครับเป็น เอ่อเริ่มจากครีมกันแดดเลยแล้วกันตอนนี้นะฮะเป็นครีมกันแดดนี่ตัวนี้รู้สึก กล่องเนี้ยมันก็ อันนี้เป็นเป็น sunscreen Mouse Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกนะฮะ ก็เป็น Power of Nature ก็คือครีมเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเพราะว่าเวลาเนี่ยเนี่ยว่าใช้จริงๆใช้มานานแล้วด้วยแต่ครีมยังเหลือเยอะอยู่เลยเนื้อครีมข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เรียกเนียนๆอย่างนี้พอเราแตะแตะออกมาเนี่ยฮะเดี๋ยวจะแตะเดี๋ยวจะแตะให้ดู ครีมเนี่ยพอเราแตะออกมาปุ๊บ ลองทาลงบนมือนะครับ เห็นไหม เนื้อเนี่ยมันจะไม่มีความมันไม่มีความเหนียวหนึบเลย จะ คือจริงๆมือเป็นคนเป็นคนแขนดำมือดำแต่ว่าหน้าขาวเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้กำลังรอเจ้าของยี่ห้อ Hyenacare นะครับเพราะว่าเราให้ Hyenacare เนี่ย เอ่อหาครีมทาตัวให้ขาวด้วยไม่ใช่ขาวแต่หน้านะครับตอนนี้ก็รอครีมทาตัวอยู่นะครับรอพี่รอพี่ไฮยีน่าอยู่นะครับนี่ครับ พอเราทาแล้วไม่มีความเหนียวเลย ไม่มีความเหนียวเลยและอีกอย่าง ครีมเนี่ยมันจะสลายตัวกลายเป็นเอ่อกลายเป็นแป้งทันทีเลยนะฮะเพราะว่าพอเราใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าโอเคหน้าไม่ค่อยมันหน้ารู้สึกความมันไม่ค่อยมีตัวนี้จะช่วยควบคุมความมันได้ตัวนี้ คือครีมสองตัวนี้ว่าจะใช้ ตอนเช้านะว่าจะใช้แค่สองตัวนี้ครับเพราะว่าเป็นคนหน้ามันมากคนหน้ามันแนะนำให้ใช้แค่สองตัวนี้ตอนเช้าเพราะว่าจะรู้สึกว่า เอ่อทำให้หน้าเนี่ย ความมันน้อยลงแล้วก็รู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสเพราะว่านี่คือตัวบำรุงคล้ายๆ moisturizer นั่นเอง อี ซี Collagen อ่ามาแนะนำ อี ซี Collagen เลยดีกว่า อี ซี Collagen ที่ว่าใช้จริงนะครับเหลือแค่นี้แล้วเหลือแค่นี้เอง อี ซี Collagen เนี่ย คือจริงๆแล้วสำหรับคนที่ว่าหน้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 าแห้งจะใช้ดีมากเลยนะครับเพราะว่า อี ซี Collagen เนี่ยจะมีอ่าแป๊บนึงนะครับจะมีจะมีจะมีความชุ่มชื่น จะช่วยให้หน้าเราเนี่ยดูรู้สึกชุ่มชื่นมากขึ้นสำหรับคนที่แพ้ง่ายหรือคนที่รู้สึกหน้าเป็นผื่นอะไรเงี้ยสามารถใช้ อี ซี Collagen แทน Moisturizer ได้นะครับเพราะว่า อี ซี Collagen เนี่ยมีมีเม็ดบีบข้างในเนี่ยสังเกตดูข้างใน อี ซี Collagen จะมีเม็ดบีบข้างในสีส้มอ่าตัวนี้แหละครับที่ก็จะช่วยให้หน้าเรารู้สึกว่ารอยดำรอยจางดำกระเกระจะรู้สึกจางลงมากขึ้นก็เพราะนี่แหละครับ อี ซี Collagen สกัดจากน้ำทะเลลึกเข้มข้นนั่นเอง ต่อไป ถ้าแล้วถ้าคนที่หน้าไม่มันมากก็จะแนะนำให้ทาตอนเช้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ Queen Care Magic นะฮะ White Serum ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้หน้าขาวนั่นเอง ทำให้รอยด่างด่างดำอะไรจางลงก็คือตัวนี้จะช่วยให้หน้าขาวขึ้น ตอนนี้ตัวนี้ก็ใช้ใกล้จะหมดแล้วครับ ใกล้ได้สั่งใหม่แล้ว ตอนนี้ Queen Care นั่นเอง ถ้าทานะครับว่าก็จะทาอ่า อี ซี Collagen ก่อน เพราะ อี ซี Collagen อี ซี Collagen เนี่ยพอทาลงไปแล้วหน้ามันจะทำให้หน้าแห้งตอนแรกนะครับ ช่วงแรกหน้าจะแห้งแต่พอลาทิ้งไว้สักพักหน้าก็จะรู้สึกมัน แล้วก็ทาตัวนี้ตามแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดแค่นี้ครับเราก็รู้สึกพกความมั่นใจออกจากบ้านได้เลย รู้สึกว่าสาวๆสมัยนี้ก็จะพกมีความมั่นใจบนใบหน้าออกจากบ้านนะฮะ ต่อไปครีมกลางคืน กลางคืนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมาย กลางคืนว่าก็ กลับบ้าน กลับบ้านไปถึงกับตอนนี้วัดอยู่หอนะฮะกลับหอไปถึงหอปุ๊บวัดก็ ล้างหน้าเช็ดใช้โทนเนอร์เช็ดหน้าปกตินะฮะแล้วก็จะตามด้วยที่ตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้นะฮะ ก็คือ Oxygen Detox White Purify ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้อ่านนะครับ ก็จะอ่านให้ฟัง Detox White Purify Oxygen นั่นเอง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่วยตัว Detox หน้านะฮะ ก็จะใช้ตัวล้าง ว่าจะล้างหน้าก่อน แล้วก็จะใช้ตัว Detox นะฮะ พอ Detox Detox เนี่ย พอทาลงมาแล้วนี่ จะ test ให้ดูเลย นิดเดียว Detox นะครับ พอทาปุ๊บปุ๊บถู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  อ่า แล้วคุณก็จะดูนี่มันคือวิทยาศาสตร์มีจริงนะฮะ วิทยาศาสตร์มีจริง ดูนะครับ สักพักนะครับ ไม่แป๊กนะครับ สักพักนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นฟอง อ่า ตอนนี้อาจจะยังไม่กลายเป็น สักพักมันก็จะกลายพอเป็นฟองเนี่ย มันจะมันจะช่วยตัวฟองช่วยดีท็อกก็ทิ้งไว้สักสามถึงห้านาที ตัวหน้าเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับ อ่าพูดไงครับ รู้สึกเหมือนได้ล้างหน้าจริง ๆ คือมันเป็นออกเป็นออกซิเจนจริง ๆ นะครับ แล้วก็ตะเราก็จะพอล้างพอทิ้งไว้สักสามถึงห้านาทีปุ๊บเสร็จแล้วก็จะล้างน้ำเปล่าออกล้างด้วยน้ำเปล่าพอล้างน้ำเปล่าปุ๊บก็จะลงตัวตัวนี้นะครับ Magic White Magic White เสร็จปุ๊บมันก็จะลงด้วยคอลลาเจน แน่เหมือนเดิมเลยคอลลาเจนพอลงคอลลาเจนเสร็จปุ๊บมันก็จะลงด้วยนี่ครับแนะนำเลย Placenta Cream ยี่ห้อ Queen Care เหมือนเดิมนะฮะ Placenta Cream เนี่ยก็ จะนี่ใช้จริงเลยให้ดูตอนนี้ใช้จริงเหลือแค่นี้แล้ว นี่เหลือแค่นี้แล้วไม่ครีมเป็นสีนี้เลยนะฮะ Placenta Cream ใช้ดีมากจริงว่ารู้สึกว่าพอตื่นเช้ามารู้สึกเหมือนได้ ปลดปล่อยอะไรออกไปสักอย่างมันออกจากใบหน้าเหมือน รู้สึกโอ้ยมันอัศจรรย์จริง Amazing จริงครีมตัวนี้อะไรอย่างนี้อาจจะดูเวอร์แต่จริงๆเรื่องจริงนะฮะต้องลองใช้ต้องซื้อครีมทุกตัวเนี่ยที่วัดใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ซื้อมาครั้งหนึ่งถามว่าราคาสำหรับคนที่ เอ่อรู้สึกว่ามันแพงแพงจริงครับผมก็รู้สึกว่ามันแพงจริงแต่วัดว่ามันใช้ได้นานจริง แล้วคุ้มค่ามากครับเพราะว่าแต่แต่ละตัวเนี่ยวัดใช้ได้เป็นเดือนเลยนะฮะไม่ใช่ว่า ใช้สองสามอาทิตย์หมดเพราะว่าครีมนะครับเราเราเรารู้สึกว่า เอ่อไม่ต้องทาเยอะประสิทธิภาพมันมีอยู่แล้ว วัดรู้สึกว่าวัดทาแค่บางๆรู้สึกว่าเออหน้ารู้สึกกระจ่างใสขึ้น นี่ดูดูคอลลาเจนนี่ว่าจะคอลลาเจนให้ดู คอลลาเจนนี่นะ คอลลาเจนนี่นะครับ วัดก็ ลงใต้ตา ทุก ทุกเช้าวัดจะลงอย่างนี้ทุกเช้าเพราะรู้สึกว่า เออตอนเนี้ยมันตอนนี้มันเห็นว่ามันใช่ป่ะเดี๋ยวพอสักพักนะครับมันก็จะแห้งพอแห้งแล้วก็เราก็จะลงแป้งได้เนี่ยครับมันจะทำให้ขอบตาคนที่ขอบมีคนมีปัญหาสำหรับขอบตาดำก็สามารถช่วยได้สำหรับตัวคอลลาเจนนะ นี่นะครับนี่ก็คือวัดก็มารีวิวให้ดูนะฮะก็ใครที่สนใจก็สามารถมาเอ่อ add Facebook หรือ add กลุ่มได้ที่ Hyena Care นั่นเองนะครับก็วันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวต้องเรียนต่อแล้วก็ ขอบคุณนะครับลองใช้ดูจริงๆดีจริงๆวัดแนะนำ confirm นะฮะ ขอบคุณครับ